มาเลยนะคะ ทางนี้เลยนะคะ ทางนี้นะคะรับสมัครนะคะนักบาสใครสนใจมาทางนี้นะคะ น้องพาทางนี้เลยค่ะ รับสมัครทางนี้เลยนะคะ มาทางนี้เลยนะคะ
พี่คะขอสมัครได้ไหมคะ
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เธอเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆ
อ้าวนักเรียนคนไหนที่มาใหม่มาหาอาจารย์หน่อยสิ เราสองคนใช่ไหมจะเข้าชมรมบาสอ้าวครูต้องการนักเรียนเข้าชมรมบาสเพียงคนเดียวนะขอให้เราไปฝึกซ้อม ทำหน้าที่ให้ดี
ค่ะ อาจารย์คะ คือหนูมีเรื่องให้อาจารย์ช่วยอะค่ะ
อ๋อได้ได้ได้
คือ เรื่องนักกีฬาค่ะอาจารย์
อ่า
ช่วยหนูหน่อยนะคะ หนูอยากเป็นจริงๆค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะอาจารย์
อ๋อสวัสดี อ้าวฟิล์มอาจารย์ดีใจด้วยนะ ที่เธอได้เป็นนักบาสของโรงเรียน
ขอบคุณค่ะ
เอ่อไม่ต้องขอบคุณอาจารย์ไปขอบคุณเพื่อนเธอนะ อ้าว นี่อาจารย์คงรับไว้ไม่ได้หรอก
อาจารย์คะ หนูได้ยินหมดแล้วค่ะ หนูไม่อยากให้ฟิล์มทำอย่างนั้นเลยค่ะ ถ้าฟิล์มอยากเป็นนักกีฬา หนูขอสละสิทธิ์เองค่ะ
เอาเราคิดดีแล้วเหรอ
ค่ะ หนูคิดดีแล้วค่ะ
สอง ขอบใจสำหรับทุกอย่างนะ แต่ฉันว่าอันนี้น่าจะเป็นของแกว่ะ
เฮ้ยขอบใจนะ อีบ้า
แต่ผู้ชายคนนั้นฉันขอนะ ฟิล์ม